ARDEN เป็นแบรนด์ที่เราใช้ธีมของ Imaginative Living นะครับ Art กับ Eden ผสมกัน ธีมของเราก็คือว่าเราจะสร้างบ้านกับทาวน์เฮาส์ให้คนเมือง แต่สำคัญที่สุดคือว่าเราใช้คำว่า craft craft สิ่งที่มันมีวิญญาณ เราอยากสร้างชีวิตให้เขา ARDEN มันเป็นเป็นแบรนด์ที่เราพยายาม inspire ตัวเองหา สิ่งนั้นให้ลูกค้าเราจริงๆ เป็นพวก element เล็กๆ น้อยๆพวกนี้ผมว่า ทีมงาน inspire ตัวเองแล้ว deliver นั้นให้ลูกค้า
ผมมองคอนเซปต์ของโครงการอย่างนี้ครับ เรามองว่าตอนนี้มันเหมือนมีโลกสองโลก ARDEN เนี่ยคือโลกอีกโลกหนึ่ง มันคือสวนบนสวรรค์ที่มีความสุนทรีของศิลปะมากๆ คนที่เข้ามาในโครงการเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลย จากข้างนอกที่เป็นโลกที่วุ่นวาย คุณจะเข้ามาอยู่ในโลกที่ เขียวร่มรื่น มีความสุข มีเซนส์ของการอยู่อาศัยทั้งหมด เป็นที่ที่คุณได้ใช้ชีวิตจริงๆ ได้พักผ่อนจริงๆ นี่คือคอนเซ็ปต์ที่วางเอาไว้
พอเราวางภาพว่าเป็น Live Imagination เนี่ยมันก็พูดถึงว่าเราจะทำยังไงให้คนอยู่อาศัยเนี่ยมันมีจินตนาการที่ต่อยอดไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโครงการตัวนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมองกลับไปที่ตัว Infrastructure พื้นฐานของตัวโครงการก่อนนะครับโครงการของเราเนี่ยก็จะเน้นเลยตั้งแต่ตัวที่เป็นเรื่องของไฟฟ้า สายโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยให้กดลงใต้ดินทั้งหมด เราก็จะมีการ กระจายพื้นที่สีเขียวให้มีกระจายอยู่ทั่วโครงการนะมีเสียงน้ำรับลมได้ตามที่ทาง Inspiration เรากำหนดเอาไว้ตั้งแต่ต้น เราพยายามที่จะคล้ายๆกับมีไฟล์ detail ของตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยให้มีความ clean มีความ pure form มากที่สุด เรามีการพยายาม integrate สีเทาหรือเทาเข้มเนี่ยกับตัว facade ที่มันมีสีไม้เข้ามาผสม เพื่อให้มันเกิดบรรยากาศที่มันดูมีความอบอุ่น มีความน่าสบายตาขึ้นมา อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักของตัวโครงการเราครับ
เอาโจทย์พวกนี้นะฮะมาใช้ในการที่จะสร้าง รูปแบบของ landscape ที่มันมีภาพจำที่มันชัดเจน ต้นไม้เนี่ยมัน sacred สถานที่เหล่านี้มันมีมันมี character มีสปิริตของพื้นที่นี้อยู่นะฮะ ใช้ต้นไม้ที่มันมีขนาดใหญ่ที่มันขนาบเข้ามาให้มันเกิดเป็น เป็นวิวเป็นบรรยากาศที่คนเข้าไปแล้วรู้สึกถึงความพิเศษ ที่ตรงนี้มันมีสปิริตที่มันแตกต่างจากที่อื่น ซึ่งต้นไม้ที่เราเลือกใช้เนี่ยคือเป็นต้นไม้ที่เป็นสนฉัตรซึ่งตอบรับกับ คอนเซปต์ของ ARDEN คือที่เป็นโลกที่มีต้นไม้ใหญ่
มีความเขียว นอกจากเขียวแล้วยังต้องมีความยั่งยืนด้วย หมายความว่าในอนาคตถัดๆไปเนี่ยต้นไม้ก็จะมีแต่โตขึ้นอย่างยั่งยืนได้ครับในโครงการนี้